ไอ้ผู้ที่อยู่ในบ้านกดหินแปดมากดหินแปดมาเลยกดหินแปดเดินออกเดินออกเซฟเดินออกไปเซฟสามเดินออกเซฟสามเดินออกไปเดินออกไปเดินออกไป
เฮ้ย มันวิ่งไปห้าแล้ววิ่งไปห้าแล้ววิ่งไปห้าแล้ว
ไหลเข้ามาเยอะมากไหลเข้ามาเยอะมาก
วิ่งหน้าเลยขึ้นวิ่งหน้าเลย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 เร็ววิ่งหน้าวิ่งหน้าวิ่งหน้าไอ้ตี้ที่กดเข้าบ้านมากดวิ่งกดเข้าบ้านมากดหินหน้ามากดหินหน้ามา ไอ้ตี้เพิ่งเข้าบ้านมากดหินหน้ามา
เอ้ยมันไปหินสอง
เอาเร็ว วิ่งไปทางสองวิ่งสองไอ้สัตว์กูกดสองเลยกดไม่ให้มั่วอะไรเหี้ย
มากดมากดมากดมา
เดี๋ยววิ่งไล่ฆ่ามันวิ่งไล่ฆ่ามันวิ่งไล่ฆ่ามัน
รับหินสองเลยรับหินสองเลย
วิ่งไล่ฆ่ามันวิ่งไล่ฆ่ามันบอกอย่าทะลึ่งไล่ฆ่ามันเพื่อนกด summon แล้วที่ผมกด summon แล้วมา ฆ่าไหมฆ่าไหมฆ่าไปมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยโจ๊กเนี่ยไอ้เหี้ยโจ๊กเนี่ยไอ้เหี้ยโจ๊กอยู่ในหินสองเนี่ยเอาดิ ฆ่าไปฆ่าไปฆ่าไป ฆ่าหินสองก่อนตอนนี้ฆ่าหินสองก่อนฆ่าหินสองดันลงหินหน้าฆ่าหินสองหมดดันลงหินหน้าเพื่อน ตายสองหมดดันลงหินหน้าดันลงดันลงดันลง ดันลงหินหน้าเลยดันลงหินหน้าดันลงหินหน้าไป
ไอ้หินหนึ่ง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 เดี๋ยวโหลด
ไอ้ตี แดงที่หนึ่งแดงที่หนึ่งที่หนึ่งคิดเลยที่หนึ่งเลยคิดหนึ่งเกี่ยวคิดหนึ่งเกี่ยวคิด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 มาคิดมา มาดิสัตว์มาทำไมมาทำไม มึงพังแล้วมึงพลาดแล้ว ฆ่าไหมฆ่าไหม18 วิ ฆ่าไหมหมดฆ่าไหมหมด มาทำไมจ้ามาทำไมจ้ากดเลยกดกระจายหินเลยกดกระจายหินเลยใครกดหินสามได้กดใครกดหินสามได้กดกดหินนี้
ไอ้ยืดกดมาเออไม่มีใคร
หมดแล้ว
มาอีสัตว์มา
จบแล้ว
แล้ววิ่งสามมาวิ่งสามมา วิ่งสามมาวิ่งสามมา ตั้งขบวนหินสามตั้งขบวนมีวีพีตั้งขบวนหินสามมาตั้งขบวนหินสามก่อนเห็นแลนเห็นแลนอยู่เห็นแลนอยู่ตั้งขบวนหินสามกดหินห้าวิ่งหินสาม ลงเลยดันลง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 ข้าวีพีเดินไปเดินไปเพื่อนเดินไปแลนส่งแล้วไป เดินมาเดินมาไอ้สัตว์ perfect แล้วกูถึงชอบเลยไปไปไปบ้านนี้ ไปไปไปเพื่อนไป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 
โอ้
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นไปนะไปพร้อมกันนะตั้งหินสี่ก่อนตั้งหินสี่หูเหี้ยเนี่ยเฮ้ยเข้าวีพีวีพีหินสี่ชบชบ
แตก
ชุบมาขึ้นมาในหินสี่เลยขึ้นมาขึ้นมาในหินสี่ก่อนขึ้นมาหลบในหินสี่ก่อนขึ้นมาขึ้นมาชุบหน่อย ขึ้นเข้ามาดิเข้ามาในหินสี่ดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาเข้ามาตั้งเลยตั้งมาตั้งเลยกดคลิกเนี่ยโฟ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 กิวคลิกเนี่ยโฟกิวเซ็ตเร็ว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 คลิกมาคลิกมาคลิกมา แลนอยู่แลนอยู่แลนอยู่แลนรัวกูแลนแบบไม่กูแลนไม่มีกูดาวอ่ะข้ามไปข้ามไปเพื่อน ไปมึงนะดูนะไปมึงนะเอาหลังก็มาเลยหลังก็มาเอาวีพีอยู่แล้วดันดันกลับมาได้วะพูดวีพีพูดวีพีด้านหลังก็มากูไปขึ้นหน้านะไอ้เหี้ยขึ้นหน้าไม่ได้ไอ้จัด ด้านหลังก็ไปด้านหลังก็ไปแลนส่งอยู่ด้านหลังก็ไปด้านหลังก็ไป ด้านหลังก็ไปด้านหลังก็ไปด้านหลังก็ไป
โอ้
อย่าให้มองว่าอย่าให้มองบนว่าแลไม่รัวแลไม่รัวแลไม่รัวดันไปดันมันดันมันกลับไปดันมันกลับไป
มี
แลไม่รัวแลไม่รัวดันไปดันไปดันไปเข้าแต่แลไม่รัวแลไม่รัวเอวเอวก็ได้ฟาดเอวเอวฟาดรัวเอวฟาดเพื่อนเอวฟาดไปเอวฟาดไปเดิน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 ใส่ไปเดินใส่ไป
ชุบตัวหน้าหน่อยชุบตัวหน้าหน่อย
แล้วดีแล้วเล่นไปดีแล้วเล่นไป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 แลนอยู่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 อย่าลบแลนนะแลนอยู่เล่นไปแลนอยู่เล่นไปเล่นไปยืนบนแลนนะยืนบนแลนอย่าออกนอกแลนนะออกนอกแลนโดนเมจนะเล่นไปเล่นไปเพื่อนเล่นไปเล่นไปเล่นไปไป ดันขวาเข้าไปดันขวาดันขวาเข้าไปดันขวาเข้าไป
เฮ้ย ที่ข้างหลังที่ข้างหลังกดเจ็ดกดเจ็ดกดเจ็ดโอ้โหเจ็ดกดไม่ได้ด้วย โดนแซนด์วิชโดนแซนด์วิช
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใครอะใครมาใครมาอีกอะ เออไม่ต้องกลัวไอ้
ดิที่ไง
ดันมาตั้งซ้ายมุมซ้ายล่างดันตั้ง
ถอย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 ชิดไปล่างเลย
มุมซ้ายล่างถอนตั้งมุมซ้ายล่างถอนตั้งมุมซ้ายล่างถอนไปตั้งมุมซ้ายล่างถอยมาถอยมาถอยมาเข้ามา แลนอยู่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 ถอนตั้งมุมซ้ายล่างจ่าย damage ไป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  จ่าย damage ไปจ่าย damage ไปจ่าย damage ไปมึงกลัวไม่ต้องกลัวแม่งลุมเลยแม่งลุมเลยแม่งลุมเลยเตะเตะฆ่าเตะฆ่าเตะตัวไม้หมดฆ่าเตะตัวไม้หมดฆ่าเตะตัวไม้หมดเออฆ่าเตะตัวไม้หมดฆ่าไปฆ่าไปเพื่อนฆ่าไปฆ่าไป เดี๋ยวเพนก็มามึงต้องเชื่อใจเพนเดี๋ยวเพนก็มาเดี๋ยวเพนก็มาเชื่อดิเดี๋ยวเพนก็ตกตกวีพีนอน
โอ้โหสั่งการหรืออะไรยกลงเลยเรา
แลนไว้แลนลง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 ไว้ฆ่าไปค่ายดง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  ค่ายดงเพื่อนค่ายดงค่ายดงให้หมดค่ายดงให้หมด จ่าขวาก่อนจ่าเมจเอาขวาก่อนจ่าเมจเอาขวาก่อนจ่าเมจขวาก่อน จ่าเมจขวาก่อนจ่าเมจขวาขวาก่อน จ่าเมจขวาไปจ่าเมจขวาไปแลนอยู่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  แลนอยู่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 
โอ้
VP จะหมดแล้วไว้ VP จะหมดแล้วว่ามองไม่เห็นว่าใครเห็นว่าใครขึ้นหน้ามองเห็นว่า VP จะหมดแล้ว ดันหา VP บอลนะ3
แตก
2 1ไปไปไปดันใส่ VP ขวาเดินขวาเดินขวาเดินขวาไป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 แลนส่งแล้วเดินขวาไป แลนส่งแลนส่งแล้วเดินขวาไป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 
ไอ้เหี้ยงูหมดไอ้สัตว์
ชุบชุบชุบโอ้โหชุบชุบชุบหน่อยชุบหน่อย เดินขวาไปเดินขวามันทำพี่อะไรไม่ได้เดินขวาไป
มาแล้วยัดแม่
เดินขวาไปเพื่อนเดินขวาไปจ่ายแล้วเมย์ไว้
ลงเลยใน
เดินขวาไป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 เอกแล้วเอกแล้วหน้าดิเอกแล้วหน้าเอกแล้วหน้าเอกพี่ยกแลนหน้าไปดิ การช่วยแลนหลังหน่อย
ไปหมดลง
เอกพี่ยกแลนหน้าไปเอกพี่ยกแลนหน้าไปแลนหน้าไปแลนหน้าไปแลนหน้าส่ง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 ไปเดินเดินเดินเอกฟันเอกฟันเดิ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 นล้มล้มล้มเดิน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 ล้ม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 เดินเดินเดินเลยเดินอีกเดินอีกเดินอีกล้มล้มล้มเดิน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  เดินล้มหมดล้มหมดล้มหมดเดิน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 แลนแลนส่งเดินเออหมดหมดหมด หมดหมดเออแต่ค่าแต่เอกไปช่วยแต่ช่วยจิ้มแต่คนที่จิ้มแต่คนที่จิ้มแต่คนที่สวยเพื่อนสวยสวยสวยจิ้มแต่คนที่
เหี้ย กลับ
สวยไอสัตว์มาทำพี่อะไรมาทำพี่อะไรมาทำพี่อะไรเออสวยเพื่อนสวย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  สวยสวยค่ายหมดค่ายหมดฟังนะฟังนะฟังนะกดเค้กใส่ดีตี้ข้างบนให้ไวนะกดเค้กใส่ดีตี้ข้างบนให้ไวนะ3 2 1ไปเพื่อนไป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 แรงส่งแล้วไป ไปขึ้นหาดีตี้ขึ้นหาดีตี้เดิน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 ขึ้นหาดีตี้เดินเลยเดิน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  เดิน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 ตรงไหนเข้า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 
โดนเอวอีก
ตรงไหนเข้าตรงไหนเออดีแล้วเดินไปเดินไปตรงไหนเข้าแลนอยู่แลนอยู่แลนอยู่เดินไปเดินไปอีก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 เนี่ยเอกแล้วหน้าเอกแล้วหน้าไปเอกแล้วหน้าไปเอกพี่โอแล้วหน้าไปเอกพี่โอแล้วหน้าเอกพี่โอแล้วหน้าเดินอีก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  แลนหน้าอีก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 เดินเดินเดินขึ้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 นมาพรมแดงขึ้นมาพรมแดงขึ้นมาพรมแดงขึ้นพรมแดงขึ้นพรมแดงขึ้นพรมแดงเลยขึ้นพรมแดงเลยขึ้นพรมแดงขึ้นพรมแดงเคลียร์พรมแดงเคลียร์พรมแดงเคลียร์พรมแดงเร็วเร็วเร็ว เคลียร์พรมแดงเคลียร์พรมแดงไว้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 เออสวยสวยเพื่อนตบสองอะตบสองไอ้จับตบสองเคลียร์หมดเพื่อนเคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมดสวยเพื่อนสวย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  ฟังนะฟังนะรีบวิ่งไปหินหนึ่งนะรีบวิ่งไปหินหนึ่งนะ3 2 1ไปวอล์กกลมเล่นวันวอล์กกลมเล่นวันวอล์กกลมเล่นวันเดิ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 น เดินแลรับแล้วแลรับแล้วเดิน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 หินหนึ่ง วอล์กกลมเล่นวันวอล์กกลมเล่นวันวอล์กกลมเล่นวันเดินมาเดินมาเพื่อนเดินมาเดินมาเดินมาสวยสวยสวยจับสวยจับ มาเพื่อนมาโหลดที่หนึ่งไว้ โหลดที่หนึ่งโหลดที่หนึ่งโหลดที่หนึ่งก่อนโหลดที่หนึ่ง รอเดี๋ยวตีบ้านแม่งแตกเลยรอมันกันได้วะข้างในอ่ะค้ำ
ไม่มีไม่มีไม่มี
รู้ไว้ค้ำรู้ไว้ วางทำฟิวหน้ารู้ไว้
ไม่มีเลย
ครับดีเลยสาวครับดีเลยเดินเดินครับดีนะครับดี แลนอยู่แลนอยู่ลงมาตั้งล่างตั้งล่างแลนอยู่แลนอยู่ damage ออก damage ดันออก damage ดันออก
กดมาเลยกด
damage ออกไว้ damage ดันออกไปเดี๋ยวแล้วเล่นไหม
โอ้ยสัตว์
ออกไป damage ดันออกไป damage ออกไปแลนอยู่แลนอยู่ damage ออกไปดันออกไปดันออกไปเพื่อน damage ดันออกไป damage ดันออกไปดันออกไปดันออกไป damage ดันออกไปดันออกไป
เดี๋ยวก่อนต้นไม้ลงเรือๆก่อนตอนเนี้ย
ตรงไปลงไปก่อนลงไปลงก่อนตรงไปลงก่อนตรงไปลงก่อนดันออกดันออกเพื่อนดันออกดันออกดันออกเคลียร์ไอ้เคลียร์ดงเคลียร์ข้างในวงก่อนเคลียร์ในวงให้หมดก่อนเคลียร์ในวงให้หมดก่อนเคลียร์ในวง เคลียร์ในวงให้หมดก่อนเคลียร์ในวงให้หมดเคลียร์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 รีบเคลียร์รีบเคลียร์ลงเคลียร์ในวงเพื่อนเคลียร์รีบเคลียร์เอฟฟ้าดาส่งหน้าไป
แต่มือล่างก่อนเนี่ยเตะในแดงก่อนในแดงก่อน
เอฟฟ้าดาส่งหน้าไปเอฟฟ้าดาส่งหน้าไปเอฟฟ้าดาส่งหน้าไปเอฟฟ้าดาส่ง
เตะตัวในแดงก่อน
ดันออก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 เลยดันออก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 ขวาไอ้ดันออกเขาบอลดันออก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 ไปข้างนอกดันออกดันออกไปดันออกน้ำไหลดันออกเดินเดินเดินเอกแล้วหน้าเอกแล้วหน้าเอกยกแล้วหน้าแล้วหน้าไปแล้วหน้าไปแล้วหลังให้อยู่แล้วหน้าไปแล้วหลังให้อยู่เดินเดินแล้วหลังให้อยู่แล้วหลังให้อยู่ ชุบเอิร์กดิชุบเอิร์กดิไอ้บูชุบเอิร์กดิชุบเอิร์กดิเอิร์กตาย
หลัง
เล่นไปเล่นไปแลนอยู่แลนอยู่เล่นไปเล่นไปแลนอยู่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 เดินเดินออกดันออกดันออกเพื่อนดันออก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 โอ้โหดันออกดันออกไปดันออกไปอีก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 ล้อขวามาล้อขวาดันออกล้อขวาข้างบนออกมาล้อขวาขึ้นบนขึ้นบนมาเห็นแลนน้ำมาเดินตามแลนน้ำมาดันออกไปเดินตามแลนน้ำมาดันออกไปดันออกไปดันออกไปเดินตามแลนน้ำมาดันออกไปดันไปเดินไปเดินขึ้นไปเดินเดินเดินเข้าเลยเข้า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 หนี
ลงเรือแล้วลงเรือแล้วระเบิดไปยกดงเลย
เข้าเข้าเพื่อนแลนส่งอยู่แลนส่งอยู่เข้าเข้าเอกแลนหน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 ้าแลนหน้าไปแลนหน้าไปเดินเดินเดินแลนหน้าไป แลนหน้าไปแลนหน้าไปเร็วแลนหน้าไปแลนหน้าไปแลนหน้าไปเออลงหมด
เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเหยียบกดยาเหยียบกดยาเหยียบ
เดิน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  เดินแลนเหยียบแลนเหยียบเลยแลนเหยียบเลยแลนเหยียบเลยแลนเหยียบแลนเหยียบแลนอยู่แลนอยู่เหยียบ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 
จะโต
เหยียบเหยียบเออมันสัตว์หมดดิหมดไปดิไอ้นางหนีหมดไปดิ
รักต้นหมอรักต้นหมอ
เดิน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 อีกเดินอีกเดินอีกเอาอีกเอาอีกเข้าอีกอีกเดินใส่อีกเดินใส่แม่งอีกหมดหมดหมดเออนั่นแหละพ่นไปเยอะใครเล่น Sarah พ่นแม่งเยอะพ่นหน้าแม่งไปเยอะไอ้เหี้ย กูโดนเหี้ยตายเหี้ยชุบชุบมาเออฆ่าไหมฆ่าไหม กูยืนหลังเนี่ยกูแลส่งเดียวเดินไปเพื่อนเดินไปแลส่งแล้วเดินไป เออค่ายหมดค่ายหมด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 สวยสวยสวยหมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมด ไปมึงปิดคนก่อนคนแม่ง ยัวเยียชิบหาย
กด
เหี้ย
กดห้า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 แล้วตี
ตั้งแรงก่อนตั้งแรงก่อนใจเย็นตั้งแรงก่อนใจเย็น
ไม่รอแล้ว
ตั้งแรงก่อนใจเย็นตั้งแรงก่อนใจเย็นตั้งแรงก่อนมาค่อยค่อยเดินนะค่อยเดินนะ3
เป็ด
2 1ดันลงดันลงดันลงอีกดันลงมาไปเอกแล้วหน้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 าส่งไปแล้วหน้าส่งไป แล้วหน้าส่งแล้วหน้าส่งแล้วส่งแล้วหน้าส่งแล้วหน้าส่งอีกแล้วหน้าส่งอีกแล้วหน้าส่งอีกแล้วอยู่แล้วอยู่แล้วหน้าส่งอีกลงมาลงมาให้ถึงลงมาให้ถึงปากประตูลงมาให้ถึงปากประตูไอ้ข้างหลังลงมาให้ถึงปากประตูเดี๋ยวจะโถมพร้อมกันลงมาให้ถึงปากประตูเดี๋ยวโถมพร้อมกันเร็ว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 ลงมา พยายามอย่า skill ในดงตัวเองนะ skill ไปข้างหน้าเลยในดงเราไอ้นี่ skill เยอะ ฆ่าไปฆ่าไปฆ่าอย่างนี้หมด เบอร์รีบรีบฆ่าแล้วรีบฆ่ามาสามแยกก่อนเดี๋ยวจะเดินไปผมตรงถุงแตกนะรีบฆ่าก่อนรีบฆ่าก่อนเร็ว
มันมาจากหินหก มันลงจากหินหกมันลงจากหินหกเกตจากหินหกมันมาจากทางหินหก
คลิกคลิกคลิกเรียนซิกคลิกเรียนซิกคลิกเรียนซิกคลิกคลิกคลิกเรียนซิกแล้วคลิกมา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  กลับมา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 อีกหกกลับมาอีกหกดันขึ้นดันขึ้นดันกลับดันขึ้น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 เลยดันขึ้นเลยดันขึ้นเลย
หินหกหินหกหินหก
มาเลย
คลิกเรียนซิกออกคิวคลิกเรียนซิกออกดันขึ้นเลยเพื่อนดันขึ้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 นดันดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นแลนส่งแลนหลังอยู่แลนหลังอยู่เอกแลนนำไปเอกแลนนำไปเดี๋ยวฟาดหน้าไปเอฟฟาดผ่านนำไป ไปเดินขึ้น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 ไปอีกเพื่อนเดินขึ้นไปอีกเดินขึ้นไปอีกเดินขึ้นไปอีก ดันขึ้นไปอีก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 เออล้ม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 ดันมาดันมาออกซ้ายนะเดี๋ยวออกซ้ายออกซ้ายนะเดี๋ยวออกซ้ายนะเดี๋ยวออกซ้ายนะ แลนอยู่แลนอยู่แลนอยู่เล่นไปแลนอยู่เล่นไปแลนอยู่เล่นไปแลนอยู่รู้เล่นไปเล่นไปเล่นไปเอกเอกเอกน้ำออกไปแลนแลนน้ำออกไปซ้ายนี่แลนน้ำเอกพี่ไล่แลนออกไปซ้ายนี่เดินเดินเดินออกไปเดินเดินเดิน ออกซ้าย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 มันออกขึ้นบนเลยขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนซ้ายหมดแล้วซ้ายหมดซ้ายหมดบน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 แถบแถบเกียร์ซ้ายหน่อยแถบเกียร์ซ้ายแถบเกียร์ซ้ายแถบเกียร์ซ้ายที่เหลือเกียร์บน
ดู Sarah
มันกำลังเติมอยู่นะ
แถบเกียร์ซ้ายที่เหลือเกียร์บนเกียร์บนมาเกียร์บนแถบแจ็คเกียร์ซ้ายแถบแจ็คเกียร์ซ้ายแถบแจ็คเกียร์ซ้ายไปเหลือขึ้นมาข้างบน
มันเติมมันเติม มันกำลังเติมเติมสอง
เสือแล้วขึ้นสามที่เหลือแล้วขึ้นสามที่เหลือแล้วขึ้นสามมาแล้วขึ้นสามมาแล้วขึ้นมา
รู้ตายเหมือนกัน
พอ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 อยู่ตรงนี้ออกขวากลับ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 กลับออกขวากลับขวาสามแยกเดินออกขวาสามแยกเดินขวาสามแยกออกขวาสามแยกเห็นไหมสามแยกเต็มเลย
มัด มากัน
ขวาสามแยกขวาสามแยกขวาสามแยกดันขวาไปดันขวาไปแลนส่งอยู่ดันขวาไปดันขวาไปแลนอยู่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  กูแลนกูนี้กูจะกุดอ่ะ
โอ้ยเฮียโดนเฮีย
ดันไปดันขวาไปดันขวาไปเดี๋ยวนี้ดันขวาไปดันขวาเพื่อนดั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 น ดันขวาอีกดันขวาอีกดันขวาอีกขวาอีกแลนอยู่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 หมวกแลนอยู่ แลนอยู่ ทำกูได้กูแลนอยู่กูแลนอย่างเดียวกูทำเฮียกูแลนอย่างเดียวเดินไปเดินไปกูไม่กด skill เฮียแล้วแลนอย่างเดียวเดินไปเพื่อนเดินไปเดินไปใส่วีเดินเดินเดินหน้าเข้าเจ๊เจ๊ขึ้นคำหน้าหน่อยเจ๊ขึ้นคำหน้าหน่อยเจ๊ฟาดดับคำหน้าหน่อยเดินไป เดินอีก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  เอาดีแล้วเอาดีแล้วเล่นไปดีได้รัวเล่นไปเล่นไปเลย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 เดินไปเดินไป
แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมีอยู่ข้างล่างอยู่
อยู่อยู่รอคนเจ็ดนะใครเกินว่าเออมันเริ่มตามมาแล้วนะตีฟรีไปดิตีฟรีไปดิใครจ่าย damage ฟรีไปได้ปะข้างล่างที่ระหว่างมันเดินอะระหว่างมันเดินมาตีฟรีไปดิ ตีฟรีไปตีฟรีไปแลนอยู่แลนอยู่แลนอยู่ แลนดงให้อยู่แลนดงให้อยู่ แลนดงให้อยู่รัวแลนดงให้อยู่รัวตีไปตีไปตีไปตีฟรีไป ใครที่ใครเติมได้กดเจ็ดคลิกเล่นเซเว่นคลิกอินเล่นเซเว่นคลิกอินเล่นเซเว่นออกคิวคลิกเล่นเซเว่นออกคิวคลิกมาคลิกมาคลิกมาดันออกนะดันออกหาวีพีนะ3 2 1ไปไปดันออกเลยดันออกดันออกดันออกเดินไปเดินไปเดินไปเดินออกหาวีพีเดิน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 ไปเพื่อนเอกแลนส่งแลนส่งแลนส่งไป
โดนเตะ
แลนส่งไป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 
โดนเสาอยู่
ผู้ปัดพี่หน่อยพี่โดนหมากัดมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยแลนมีหลอนเนี่ย
ไอ้เหี้ยผมโดนเตะ
ชุบหน้าหน่อย
ไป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 
พี่
ชุบหน้าหน่อย
ต้นไม้ลงต้นไม้ลงหน้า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 
เอาแลนออกก่อนเอาแลนหน้าเอาก่อน
ต้นไม้ลงหน้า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 เออดิดแล้วตีไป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 
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
เดินนี่เดินเดินเดินเลยเดินเดินล้มล้มล้มเดินเดินเดินล้ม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 
เดิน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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ล้มแล้วเดินเดินเดินล้มล้มล้ม
แล้วดีแล้วดีแล้ว แล้ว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 
ล้มล้มล้มเดิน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 ล้มล้มล้มเออเดินดันออกไปดันออกไป ได้มาอีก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 ตามแบบตามให้สุดอะตามให้สุดอะเดินตามให้สุดเดินเดินเดินดันมาให้สุดเลยดันมาให้สุดดันมาให้สุดดันมาให้สุด ดันให้สุดเล่นไปเล่นไปเออดิดแล้วดิดรูๆเลยเออก็เล่นไป เล่นไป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 
เจ๊ผมเฟดรัวๆจัด
เดินไปอีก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  แตกดิเหี้ยตอนนั้นไปเดินไป เดินไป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 แรงส่งอยู่เดินไปเดินไปแรงส่งอยู่เดินไปเดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปเดินไปเดินไปเข้าเข้าเลยเข้าเลยมาแล้วมาแล้วเออดีแล้วเล่นดีแล้วเล่นไปเล่นไปดีแล้วเล่นไป เอฟฟันเยอะเอฟฟันดับหน้าเยอะเอฟฟันดับหน้าเยอะเล่นไปเล่นไปเพื่อนเอฟฟันดับหน้าเยอะเล่นไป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 เออล้ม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 หมดล้มหมดล้มหมดแลนอยู่แลนอยู่ แลนหลังอยู่แลนหลังอยู่เล่นไปแลนหลังอยู่เล่นไปเล่นไปเล่นไปไม่ต้องกลัวเล่นไปเล่นไปดันไปดันไปดันไปอีกดันไปอีกดันให้ถึง safe สามดันให้ถึง safe สามดันให้ถึง safe สามดันไปอีกดันไปถึง safe สามดันไป ดันถึง safe สามดันไปดันไปดันให้ถึง safe สามดันไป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 อีก ดันไปอีกดันไปอีกฟันดับไปฟันดับไปฟันดับไปฟันดับฟันดับส่งไปฟันดับส่งไปเดินไปเดินไปเดินไปแลนส่งอยู่
อืม
ไดโดงไม่ต้องกลัว damage เลยไดโดงไม่ต้องกลัว damage เดินไปเดินไปไดโดงไม่ต้องกลัว damage เดินไปแค่จับฝั่งซ้ายอย่างเดียวเดินไปเดินไปเพื่อจับฝั่งซ้ายอย่างเดียวพอ
เลยสี่แล้ว
ไดโดงเดินไปเดินไปเดินไปอีกเดินไปอีก
เลยสี่แล้ว
ใครว่าใครบอกว่ากดคลิกเนี่ยโฟคลิกเนี่ยโฟคลิกคลิกเนี่ยโฟคิวคลิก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 โอ้โหคิวเฮียนี่มันจะมาหาพ่อมึงว่าฆ่าแม่งดิสัตว์อีโรปิกเนี่ย ไอหินสี่ฆ่าเดินหินสามหินสี่หินสาม
หลังหินหกหลังหินหกหลังหินหกก็มีหลังหินหก
เดินลงไปเดินไปเดินไปมีกองหลังกองนึงแบ็คโฮใส่แล้วแบ็คโฮใส่แล้วหลังแบ็คโฮใส่แล้วเคลียร์หน่อย เออดีแล้วเข้าไปเดินลงไปเดินไปเดินไปเดินลงไปเดินไปเดินลงไปเดินไป ฟังนะตอนนี้มันกำลังลาบนะฟังนะฟังนะน่าจะคลิกหินได้พร้อมกันหมดแล้วนะฟังนะ3 2 1คลิกหินหกคลิกเมนซิกคลิกเมนซิกออกคิวคลิกเมนซิกออกคิวแล้วดันขึ้นคลิกเมนซิกออกคิวคลิกเมนแล้วดันขึ้นดันขึ้นหินสามคลิกเมนซิกวอลโกมเมนทีคลิกเมนซิกวอลโกมเมนซีเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเพื่อนเดินขึ้นมา
อืม
เดินขึ้นไปรีบเดินขึ้นไปรีบเดินขึ้นไปรีบเดินขึ้นไปเร็วรีบเดินขึ้นไปรีบเดินขึ้นไปมันกำลังลาบเนี่ยมันกำลังลาบตุ๋ยตุ๋ยมันตุ๋ยตุ๋ยมันกำลังลาบตุ๋ยตุ๋ยมัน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 กำลังลาบอยู่เลยเนี่ยลาบอยู่ลาบอยู่ใส่เลยใส่เลยข้างหน้าใส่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 เดินใส่ไป เออใส่ไปเนี่ยใส่ไปใส่ไป
เพื่อนไปใส่กันลงตรงไหนมา
ลาบอยู่
โอ้ย
ไปไปนัวไปนัวไปเออมันถอยขึ้นแพงมันถอยขึ้นแพงเห็นเปล่า
เออ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยเดินใส่ไปเลยเดินใส่ไปเลยแลนส่งแลนอยู่แลนอยู่ข้ามไปข้ามใส่ไปข้ามใส่ไป หัวโคตรเสียทรงเลยเที่ยวีพีอ่ะสัตว์ มึงรับไอ้ผู้เคียนะเข้าไปอยู่ในกิวมึงเลยดันพีวีดันซ้ายบีดันซ้ายบีไปพื้นหญ้าซ้ายพื้นหญ้าซ้ายพื้นหญ้าซ้ายไอ้หอคอยด้านซ้ายเลยเข้าไปดันขึ้นหอคอยด้านซ้ายดันขึ้นหอคอยด้านซ้ายดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปหอคอยด้านซ้ายดันขึ้นไป ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปหอคอยด้านซ้ายเลยดันขึ้นไปเพื่อนดันขึ้นไปดันขึ้นไปหอคอยด้านซ้ายดันขึ้นไปดันขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปดิ ผมตายผมตายชุบหน่อยผู้ชุบพี่หน่อยตายหานานแล้ว ดันขึ้นมาดันขึ้นมาบนหอคอยเลยดันขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาบนหอคอยเดินขึ้นมาข้างหลังเดินขึ้นมาบนหอคอยรู้จักหอคอยเปล่าหอคอยหอคอยอ่ะหอคอยหูคุยอ่ะเดินขึ้นมาเออ
แล้ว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 
ล้มหมดล้มหมดล้มหมดแล้วล้มหมดแล้วล้มมาล้มหมดแล้วเดินมาเดินมาถอยต่อยแม่งเลยถอยแม่งเลยหอคอยเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
ขึ้นมาเคลียร์ในหอคอยหมดขึ้นมาขึ้นมา
อยู่เลยนะ entity อยู่หลังเลยนะ
โอ้โห โอ้โห ข้าไปเลยกิวเฮียลูกข้าไปเออมาขึ้นมาหินสามบล็อกโกเลียนทีบล็อกโกเลียนทีขึ้นมาหินสามเลยขึ้นมาอยากเล่นเหรออยากเล่นเหรอจัดให้ขึ้นไปเพื่อน
หินสี่
กิวใหม่กิวน้องใหม่เดินขึ้นไป
มีคนโหลดหินสี่มีคนโหลด
เออ แป๊บนึงแป๊บนึงคลิกเมนฟรีเอ้ยคลิกเมนโฟคลิกเมนโฟคลิกคลิกคลิกเมนโฟคลิกคลิกอุ้ยเฮียทั้งกิวเลยลงมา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 รีบลงมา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 ชุบ
อิมเรียมโฟ
ลงมาชุบชุบชุบ
หินไหน
ดันมาแล้วเข้าไปเข้าไปเข้าไป
นะ
เข้าไปเร็วเข้าไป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 
ตบตีนะ
ชุบหน่อยชุบหน่อยกูรู้ชุบหน่อยพี่โดนดันดันเข้ามาดันเข้าไปกูซ่ามาดันเข้าไปกูซ่าไปลุงชุบหน่อยเออ
แล้วพี่ถูกแล้วถูกแล้ว
ดันเข้าไปดันดันมันล้มมันล้มมันล้มดันเข้าไปดันเข้าไปแล้วล้มล้มล้มเดินเพื่อนเดิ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 น
แล้วแล้ว
แลน
เดินเดิน
แล้วแล้ว
แลนแลนแลนหน่อยแลน
เดินเดิน
แล้วแล้ว
หน่อยแลนหน่อยแลนหน่อย
เดิน เตะตัวหน้าเตะตัวหน้า
แล้วแล้วแล้ว
กด
เตะตัวหน้าเตะตัวหน้าออกเตะหน้าออกเตะเตะเตะรีบเตะช่วยเตะช่วยเตะช่วยเตะเร็วรีบช่วยเตะช่วยเตะ
กดหนึ่งแล้วมา
แต่ก็วิ่งเข้าไปได้มัน
เอาดีแล้วเล่นไปเอาดีแล้วเล่นไป
ถ้าเราโดนเหยียบมันจะตก
โดน
แลนอยู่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 ดันไงดันไงกูซ่ามาดันไปอีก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 เดินคิวมันแค่นี้ดันไปอีกดันไปอีกดิเพื่อนดันไปอีกดันไปอีกมันล้มแล้วล้มหมดแล้วเนี่ยล้มหมดแล้วดันมาช่วยเตะช่วยเตะก่อน ตามอีกมาตั้งเป็นแนวตรงมาตั้งขบวนเป็นแนวตรงมาตั้งขบวนเป็นแนวตรงมาตั้งขบวนเป็นแนวตรงตั้งขบวนแนวตรงดันลงล่างดันลงล่างไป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  ดันลงล่างไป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  โอ้เตรียมชุบพี่เป็นไอ้เหี้ยพี่เป็นกิมทูธไอ้เหี้ยเนี่ยราคาที่เบิกชุบชุบชุบ ฆ่าไปดิฆ่าดันลงนี้ดันลงดันลงดันลงดิดันลงไปดิมาลงไม่ดันลงไปดิดันลงไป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 ดันเหยียบลงไปดันเหยียบลงไป
ถูกแล้วพี่ถูกแล้วถูกแล้ว เหยียบอยู่พี่เหยียบอยู่
คายหมดคายหมดคายหมดฆ่าทิ้งหมดฆ่าไอ้แม่เตะเตะช่วยเตะหน่อยตอนนี้ช่วยเตะหน่อยช่วยเตะช่วยเตะช่วยเตะไอ้ตรงข้างบนหินสีหมดก่อนช่วยเตะข้างบนหินสีหมด
หินสองหินสองหินสองกดหินสองหน่อยสองตี้ขอสองตี้หินสอง สามตี้ก็ได้สองสามตี้กดมาหน่อย
ที่เหลือดันลงไอ้หินสีดันลงดันลงเข้าโกอินนี่โฟโกอินนี่โฟโกอินดันลงมาเลยดันเข้ามาเลยเข้าไปเหยียบในหินเข้าไปในหินสี่เลยผู้ปิดเดินเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยสั่งสายขึ้นลูกปั้นสั่งสายขึ้นลูกปั้นสั่งสายขึ้นลูกปั้น สั่งสายขึ้นลูกปั้นหินสี่ คิวนี่โฟคิวคิวนี่โฟคิวคิวนี่โฟคิวคลิกมาคลิกมาเพื่อนคลิกมาคลิกมาตั้งให้อยู่ตั้งให้อยู่หินสี่ตั้งให้อยู่คิวนี่โฟคิวคิวนี่โฟคิวดันยากูต้าไปดันยากูต้าไปดันยากูต้าไปดันไปไป
มันวิ่งหินสองมันวิ่งหินสองมันวิ่งหินสอง
เออรอแป๊บนึงดิมันวิ่งก็แยกมันไปดิเดี๋ยวค่อยตีแดงไปใจเย็นๆดิมันยังไม่โหลดเลยลอมโหลดก่อนดูอยู่ คีหนึ่งคีหนึ่งคลิกคลิกหนึ่งดิคลิกหินหนึ่งดิคลิกสีแดงคลิกหินหนึ่งดิสีแดงคลิกหนึ่งดิ
มาเลย
สีแดงคลิกหนึ่งดิคลิกไปคลิกไปคลิกไปสีแดงคลิกหนึ่งโหลดกลับดิเออ
โหลดแล้วเรียก
แล้วดันลงมาคลิกหนึ่งแล้วดันลงหินสี่มา คลิกหนึ่งแล้วดันลงหินสี่มาคลิกหนึ่งแล้วดันลงหินสี่มาคลิกหนึ่งแล้วดันลงหินสี่มา
หนึ่งเยอะมากพี่เยอะหนึ่งเยอะหนึ่งไอ้เหี้ย
คลิกหนึ่งแล้วดันลงหินสี่มา ดันลงหินสี่เออคลิกหนึ่งมาคลิกหนึ่ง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 วันคลิกหนึ่ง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 วันคลิกมาคลิกมาคลิกหนึ่งมาคลิกมาคลิกหนึ่งออกคิวเลยคลิกหนึ่งคิวเลยคลิกหนึ่งคิวคลิกหนึ่งคลิกหินหนึ่งคิว คลิกมาคลิกหนึ่งวันออกคิวคลิกหนึ่งวันออกคิวคลิกมาแล้วดันเดกูต้าไปดันยากูต้ากลับไปดันยากูต้ากลับไปดันยากูต้ากลับไปดันกลับไปดันกลับไปดันกลับไป คายหมดคายหมดจ่า damage ไปจ่า damage ไปแล้วแล้วแล้วจ่า damage ไปจ่า damage ไปเพื่อนจ่า damage ไป จ่า damage ไปจ่า damage ไปจ่า damage ไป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 เดินเมดดันลงเดินเมดดันลงดันลงดันลงล้มหมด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 แล้วล้มหมดแล้วล้มแล้วเออล้มหมดแล้วล้มแล้ว ล้มล้มหมดหมดหมดล้ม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 หมดสวยเพื่อนสวยสวยสวยล้มหมดแล้วล้มหมดแล้ว
ที่เข้าที่เข้า
ตีที่เขาไหนเออฆ่าไปฆ่าไปก่อนฆ่าไปยืนไว้ยืนยืนฆ่ายากุซ่าไว้ยืนฆ่ายากุซ่าไว้ยืนฆ่ายากุซ่าไว้ ฟังฟังฟังนะฟังนะตอนเนี้ยฟังนะกดหินสี่คลิกเอ็มเนี่ยโฟแล้วเดินมาหินหนึ่งคลิกเนี่ยโฟเดินหินหนึ่งคลิกเนี่ยโฟกดมาคลิกหินสี่เดินมาหินหนึ่งเร็วๆคลิกหินสี่เดินหินหนึ่งเร็วทันอยู่ทันอยู่วิ่งมาวิ่งมาเร็ว ดันดันดันจากหินสี่ไปหินหนึ่งอ่ะดันเข้ามาดันเข้าหลังมาดันเข้าหลังยากุซ่ามาดันเข้ามา ดันเข้ามาดันเข้ามาล้มหมดล้มหมด คลิปเนี่ยโฟวอล์กคนเนี่ยวันคลิปเนี่ยโฟวอล์กคนมาเดินมาเดินมาล้มล้มล้มหมดแล้วล้มหมดแล้วยากุซ่าหมดแล้วเข้ามาโหลดเข้ามาโหลดเร็วเข้ามาโหลด
โอ้แตก
เข้ามาโหลดขึ้นเข้ามาโหลดขึ้นเดี๋ยวล้มหมดล้มหมดดันเข้ามาดันเข้ามาดันเข้ามาเพื่อนดันเข้ามาสวยสวยสวยฆ่าดีตี้ไปด้วยฆ่าดีตี้ไปด้วยฆ่าดีตี้ไปฆ่าดีตี้ไป
โอ้
ฆ่าดีตี้ไปเลยใส่ดีตี้เลยใส่ดีตี้เลยตอนนี้เฮียกูต้าหมดแล้วใส่ดีตี้ไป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 พุทดีตี้พุทดีตี้พุทดีตี้ใส่ดีตี้ไปเพื่อนใส่ไปใส่ไปแล้วอยู่ใส่ดีตี้ไปแล้วอยู่
ตี้มึง ขวาบน มึงขวาบน
โอ้โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
อะไรวะไม่ได้ยินเต้พูดได้ไหมดิ
ตี้มึงขวาบน
เออใส่ไปเลยเดินใส่ไปใส่ตัวเมจเข้าดีตี้เลยใส่ดีตี้ไปเดินใส่ดีตี้ไปใครใครเป็นใครนั่นเดินใส่ดีตี้ไปใส่ไปใส่ไปเออดีแล้วใส่ไปใส่ไปใส่ไป เดินเดินเดินส่งใส่ดีตี้แล้วใส่ดีตี้หมด ลุมเหรอไอ้สัตว์จะลุมกูเหรอไม่ไหวหรอกพวกมึงไอ้สัตว์ไม่ไหวกูออกใครหมดเพื่อน สั่งตายขึ้นสั่งตายขึ้นดีตี้สั่งตายขึ้นดีตี้ดิมันล้มแล้วล้มหมดแล้วเนี่ย เข้าไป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 เออล้มหมดล้มหมดเพื่อนล้มหมดล้มหมดล้มหมด
เอ้ยตีไม่ได้
สวยสวยสวย สวย GG GG เดี๋ยวเฮ้ยยากุซ่าไม่มีบ้านแป๊บนึงนะ
กูว่าของจริงกูว่าของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆอากูถีบแท้กูถีบแน่
ไอ้ควาย